สวัสดีค่ะพบกับ แค้นรักโยธินตอนที่ 9 นภากาศแยกตัวเข้าไปเดินเล่นในไร่ตามลำพัง หลังจากเมฆาออกไปได้สักพัก เธอค่อนขอดตัวเองที่ร้องไห้ไม่หยุด แค่เรื่องเล็กน้อยเธอก็ยังอ่อนแอ เธอต้องเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งและพึ่งตนเองให้ได้ เธอตัดสินใจกลับเข้ามาที่เรือนใหญ่ ต้องการขึ้นไปพักผ่อนตามลำพังบนห้อง ตรึกตรองคำพูดของเมฆาให้กระจ่างอีกครั้ง แต่ความคิดนั้นก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า เมื่อสาวิตรีเดินเข้ามาทัก หนูฟ้า ตาเมฆทำอะไรหนูหรือเปล่า ร้องไห้ทำไมลูก นางตรงเข้ามาหาเธอ ถึงตอนนี้บนใบหน้าจะไม่มีหยดน้ำตา แต่ขอบตาที่บวมช้ำ ก็เป็นหลักฐานของการร่ำไห้ชั้นดี เปล่าค่ะคุณแม่ พี่เมฆไม่ได้ทำอะไรฟ้าเลยค่ะ เธอส่ายหน้าปฏิเสธ แล้วหนูฟ้าร้องไห้ทำไมลูก บอกแม่มาสิว่าหนูมีเรื่องไม่สบายใจอะไรอยู่ในใจ สาวิตรีจับมือทั้งสองข้างของเธอพลางบีบเบาๆอย่างให้กำลังใจ คือฟ้า ฟ้าอยากจะขออนุญาตคุณแม่ย้ายกลับไปอยู่ที่เรือนเล็กค่ะ เธอหลบสายตาสาวิตรี นางเปลี่ยนเป็นจับใบหน้าเธอขึ้นเพื่อสบตา เกิดอะไรขึ้นหนูฟ้า ตาเมฆบีบบังคับหนูอย่างนั้นหรอ เปล่าค่ะ พี่เมฆไม่ได้บังคับอะไรฟ้าค่ะ ฟ้าแค่อยากจะพิสูจน์ตัวเองให้พี่เมฆเห็นว่า ฟ้าไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกกล่าวหา มันจะมีประโยชน์อะไรหนูฟ้า คนอย่างตาเมฆเห็นนิ่งๆแบบนั้น แต่เวลาดื้อก็เอาเรื่องที่หนึ่ง ทำไมนางจะไม่รู้จักเมคา ในเมื่อเลี้ยงดูเข้ามาตั้งแต่เล็ก เมคามีบุคลิกนิ่งขรึม ไม่โต้เถียง ไม่ก้าวร้าว แต่เมคาก็ไม่เคยเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาควบคุมเขาได้เลย ฟ้าทราบค่ะคุณแม่ แต่ฟ้าไม่อยากให้พี่เมฆเกลียดฟ้าแบบนี้ ฟ้าไม่สบายใจค่ะ นางพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจหนูฟ้าเถอะ เดี๋ยวแม่จะให้คนงานช่วยขนของกลับไปไว้ที่เรือนเล็กให้ก็แล้วกัน สาวิตรีแตะบ่าเธอ ก่อนจะเป็นฝ่ายเดินแยกตัวเข้าไปในครัว นางสัมผัสได้ตลอดเวลา ว่านภากาศรักและเทิดทูนเมฆามากเพียงใด ได้แต่หวังให้ความรักที่ทั้งสองมีต่อกัน ช่วยเยียวยาบาดแผลทั้งหมดภายในใจ รักษาให้เมฆาคนเดิมกลับคืนมาอีกครั้งเสียที กระเป๋าเดินทางสองใบถูกเหวี่ยงลงบนโซฟาภายในคอนโดมิเนียม หรือฐานทัพของพวกเขาทั้งสามคน ตามด้วยสองร่างที่ทิ้งตัวลงหลังเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เหนื่อยแบบนี้มันต้องขอรางวัลให้ชื่นใจหน่อยแล้ว ชลธีคว้าตัวทิพธาราเข้ามาใกล้ ซุกใบหน้าจูบเม้มต้นคอเธออย่างเอาจริง ปล่อยนะพี่ชนเดี๋ยวคนอื่นมาเห็น เธอยกมือผลักเขาออกห่าง แต่แทนที่ชลธีจะหยุด เขากลับกลั่นแกล้งเธอหนักยิ่งขึ้น เธอถูกคาดโทษมาตั้งแต่อยู่บนเครื่องบินแล้ว ที่ดันมีฝรั่งมาส่งสายตาหวานใส่ แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของเธอเสียหน่อย ขอประทับตราของพี่สักหน่อยนะ เดี๋ยวก็มีคนอื่นมาแลเหลียวผู้หญิงของพี่อีกหรอก เขาทำหน้าตากวนประสาท อย่านะพี่ชน เดี๋ยวมีคนมาเห็น เธอยังพูดไม่ทันขาดคำ ดอกดินและเมสิตาก็เดินตามเข้ามาพอดี ดอกดินกระแอมดักคอ ขณะที่เมสิตาหัวเราะคิกคักให้กับชลธีและคู่มั่นสาว อะไรกันวะไอ้ชน นี่ยังกลางวันแสกๆอยู่เลยนะ ทิพธาราหน้าแดงจัด เธอฟาดฝ่ามือลงบนต้นแขนกำยำ ขัดเขินอยู่หลายที ไอ้พี่ชน ไอ้คนหน้าไม่อาย เขาไม่เถียงเธอ หันไปหาตัวช่วยเป็นหลานชาย ที่เมสิตาอุ้มอยู่แทน ดูพ่อเราสิชัด ทำอาหมดสนุกเลย ยังจะพูดมากอีกนะพี่ชน ทิพธาราถลึงตา มาหาน้าน้ำดีกว่าค่ะหลานชัด นาจะบอกอะไรให้นะ โตมาอย่าเอานิสัยแบบอาชนมาใช้นะลูก มันไม่น่ารักรู้ไหม เธอเหน็บคนเป็นผู้ใหญ่ ไม่ได้จะสอนเด็กเล็กที่ยังไม่รู้ภาษาจริงจัง ฉันขออุ้มหลานชัดหน่อยนะคะคุณเมย์ ตามสบายเลยค่ะคุณน้ำ เมสิตาส่งชัดชัยต่อให้ทิพธารา เดี๋ยวน้ำ จะหนีไปไหนฮือที่รัก ผู้ชายนิสัยแบบนี้มันไม่ดีตรงไหนคะ ทำไมเจ้าชัดถึงจะเป็นอย่างอาชนสุดหล่อบ้างไม่ได้ เขาพูดกวนประสาทไม่ห่าง ทิพธาราอุ้มชัดชัยเดินไปรอบๆห้องนั่งเล่น ก็เจ้าชู้นะสิคะ เธอโต้กลับ คำก็เจ้าชู้ สองคำก็ลามก เดี๋ยวก็จับปล้ำมันซะตรงนี้เลยดีไหมน้ำ จะได้เลิกพูดมาก เขายักคิ้วข้างเดียวใส่เธออย่างยั่วยวน ก็ลองเข้ามาดูสิคะ คุณดินกับคุณเมย์จะได้ช่วยเป็นพยาน ถ้าหัวไม่แตกกลับไป ก็อย่ามาเรียกนางว่าลูกสาวกำนันคงอีกเลยดีกว่า เธอขู่ ก่อนจะอุ้มชัดชัยเดินเข้าไปในครัวแทน เลี่ยงให้พวกเขาได้สนทนากันอย่างจริงจังเสียที ไงวะไอ้เสือ สิ้นลิสิ้นลายเลยสินะ ดอกดินกลัวขำ แค่ต่อหน้าคนอื่นเท่านั้นเว้ย ลองอยู่กันสองคนสิวะ กล้าต่อปากต่อคำที่ไหนกัน สีหน้าชลธีฟ้องชัดว่าเขาพูดปดทั้งเพ งั้นล่ะคะคุณชน สงสัยฉันคงต้องกระซิบถามคุณน้ำบ้างแล้วว่า คุณชนควบคุมยังไง ทำไมถึงได้อยู่ในโอวาทนัก เธออดไม่ได้ที่จะแซวเขาบ้าง ไม่ดีมั้งครับคุณเมย์ ผมเชื่อตามหลักครอบครัวไทย กลัวเมียเข้าไวเจริญทุกราย เขายิ้มเจือนๆกลบเกลื่อน ไม่อยากเชื่อว่าฉันจะได้เห็นภาพนี้ของแกเลยวะไอ้ชน เลิกพูดเรื่องของฉัน แล้วเข้าเรื่องไอ้เมฆสักทีได้ไหมวะ ยังไงฉันกับน้ำก็ลงเอยกันแล้ว ไม่มีอะไรน่าห่วงหรอก มั่นใจขนาดนี้ สงสัยเราคงต้องเรียกคุณน้ำมาช่วยยืนยันหน่อยละมั้งเม ดอกดินอดไม่ได้ที่จะเหน็บ นึกขบขันชลธีไม่ห่าง ทิพธารายังไม่หลงชลธี เท่าชายหนุ่มคลั่งไคล้ในตัวเธอเลย ก็ดีเหมือนกันนะคะดิน พอเลย คู่นี้เข้าขากันดีจริงๆ เขายึดลำตัวตั้งตรง ว่ายังไง ตกลงจะไม่มีใครยอมเล่าเรื่องของไอ้ผู้กองเย็นชาให้ฉันฟังเลยใช่ไหม ก็ดี ฉันจะบินไปกระชากคอมันถามที่เชียงใหม่เอง ชลธีชักน้ำเสียงเข้ม จากนั้นประโยคสนทนาต่อไปอีกครึ่งชั่วโมง จึงกลายเป็นเรื่องของเมคาเสียหมด วิเศษเป็นบ้า ความรักของเมคากับอาถรรพ์กฎเหล็กที่ศักดิ์สิทธิ์ของฐานทัพ ถึงเวลาที่พวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อช่วยให้เมคาสมหวังแล้ว พิเชษใช้เวลาตลอดทั้งคืนในการเข้ารหัส เจาะข้อมูลภายในของบริษัทฟรุตไทย 1917 แต่ก็ไม่สามารถฝ่าระบบป้องกันที่ทางบริษัทสร้างเอาไว้ได้ เขาจึงพักสมองด้วยการค้นหาข้อมูลความเคลื่อนไหวทั่วๆไปแทน ข่าวการเมืองดึงดูดความสนใจจากเขาได้เป็นพิเศษ รัฐบาลไม่มีความตื่นตัวกับการซื้อเครื่องบินรบเข้ามาประจำการของประเทศเพื่อนบ้านเลย แน่นอนว่าการประชุมระดับภูมิภาคที่จะจัดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าย่อมเป็นที่น่าจับตามอง เขาไม่คิดว่าการนิ่งเฉยคือเรื่องปกติ แต่คิดว่าต้องมีคลื่นใต้น้ำอยู่แน่ๆ ซึ่งทางกองทัพเองก็เป็นเช่นเดียวกันนั้น ความว่างเปล่าส่งผลให้เมคาและธนัทต้องเดินทางไปยังโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ของบริษัทฟรุตไทย 1917 ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงราย พวกเขาใช้เวลาสังเกตการอยู่ร่วมวัน แต่ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลย ไม่มีความผิดปกติใดๆ มีรถบรรทุกสินค้าขับเข้าออกตลอดทั้งวันเป็นเรื่องปกติ ทำให้คว้าน้ำเหลวกลับมายังวอชิงตันคอฟฟี่ สาขาเชียงใหม่ เพื่อตั้งหลักกันใหม่อีกครั้ง ขอกาแฟแบบเข้มๆสุดๆไปเลย ขอแบบนั้นให้ด้วยอีกแก้วนะ เมคาเดินตรงเข้ามาทางมุมด้านใน ตามด้วยธนัท พิเชษคอยรับกาแฟสองแก้วสุดท้ายของวันจากบาริสต้า ก่อนจะนำมาส่งให้ทั้งสอง เขาส่ายหน้าเมื่อมองเห็นแววตาว่างเปล่าของทั้งคู่ หมายความว่า ไม่ได้อะไรเลยไงล่ะ ธนัทแทรกขึ้น เขาส่งกล้องวิดีโอที่ใช้ถ่ายภาพจากมุมไกลตลอดทั้งวันให้กับพิเชษ อีกฝ่ายรับมาถือก่อนจะย่อตัวลงนั่ง นี่เรากำลังทำบ้าอะไรกันอยู่วะ เมคาพึมพำ ไม่เข้าใจเลยว่างานใหญ่ขนาดนี้ ทำไมถึงไม่บุกเข้าไปให้รู้แล้วรู้รอด หรือไม่ก็ทำอะไรสักอย่าง ไม่ใช่เล่นเกมซ่อนหาอยู่แบบนี้ ฉันจะตรวจสอบภาพถ่ายทั้งหมดในคืนนี้ อย่าห่วงไปเลย ว่าแต่ท่านนายพล หรือว่าผู้ฝูงได้ติดต่อกลับมาบ้างหรือเปล่า เมคาถอนหายใจเบาๆ ไม่มีใครติดต่อมาเลย ในฐานะรองผู้บังคับการฝูงบิน ซึ่งกำลังดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝูงในตอนนี้ เขาย่อมแบกรับความกดดันมากกว่าบุคคลอื่นๆอยู่แล้ว ภารกิจในครั้งนี้มีเดิมพันเป็นชีวิตผู้บริสุทธิ์และประเทศชาติ กระนั้นเขาก็ยังไม่สามารถไขปริศนาดังกล่าวได้เลย ฉันจะกลับแล้วไว้พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันใหม่ เมคายกแก้วกาแฟขึ้นดื่มพรวดๆก่อนจะเดินออกจากวอชิงตันคอฟฟี่ที่กำลังทำการปิดลงไปด้วยความคลุมเครือ เมคาขับรถกลับมายังไร่กุหลาบสุขอรุณในตอน4 ทุ่มกว่า เขาจอดรถที่โรงรถก่อนจะเดินมายังเรือนเล็กด้วยความสนใจเหยียดยิ้มให้กับแสงสว่างของนีออนที่ทะลุผ่านกระจกออกมาด้านนอกหัวใจของเขาพองโตอยู่เสี้ยววินาทีเขาดึงตนเองกลับมาได้อย่างรวดเร็วเปิดประตูและเดินยุรยาตเข้าไปด้านใน กลับมาแล้วล่ะค่ะพี่เมฆวันนี้ฟ้าเตรียมมื้อเย็นให้พี่เมฆด้วยนะคะ นภากาศฉีกยิ้มกว้างให้เขาอาหารเย็นที่ตอนนี้คงเย็นชืดเพราะเมฆากลับมาเสียดึกดื่นแต่เธอก็ยังคงตั้งตารอเขาอย่างมีความหวัง เธอมาทำอะไรที่นี่ทำไมถึงไม่อยู่ที่เรือนใหญ่ล่ะ เขาเดินตรงมาที่โต๊ะอาหารยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเธอนภากาศรินน้ำในเหยือกใส่แก้วส่งให้เมฆาแต่เขาไม่รับเธอจึงวางลงตรงหน้าชายหนุ่มแทน ฟ้าคิดคิดดูแล้วฟ้ามากับพี่เมฆฟ้าก็สมควรจะอยู่ที่เรือนเล็กกับพี่เมฆไม่ควรไปรบกวนคุณแม่ที่เรือนใหญ่อีกค่ะ เธอตัดสินใจแล้วว่าจะใช้ความดีเอาชนะใจของเมฆาให้ได้ ใจง่ายแบบนี้กับทุกคนเลยใช่ไหมเขาชักสีหน้าดีใจให้กลับมานิ่งขรึม แต่คิดได้อย่างนี้ก็ดีแม่ฉันจะได้ไม่ต้องทนมองหน้าเธอให้เจ็บช้ำใจ พี่เมฆคะน้ำเสียงสดใสเริ่มสั่นคลอนลง แต่เธอก็ยังฝืนเข้มแข็งเอาไว้ เรียกชื่อฉันทำไมเขาตวาด ทำไมพี่เมฆถึงคิดว่าฟ้าใจง่ายนักล่ะคะ แล้วทำไมคุณแม่ต้องเจ็บช้ำเวลามองหน้าฟ้าด้วยคะฟ้าไม่เข้าใจค่ะพี่เมฆบอกให้ฟ้าเข้าใจที เธอกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ เขาจ้องเธอด้วยแววตานิ่งเฉยที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น เลิกตีหน้าซื่อสักทีได้ไหมเธอรู้ทุกอย่างดีอยู่แก่ใจ จะมาบีบน้ำตาแกล้งโง่ถามฉันอีกทำไม ฉันจะบอกอะไรให้นะนภากาศผู้หญิงดีๆเขาไม่หอบเสื้อผ้าหนีตามมาอยู่กับผู้ชาย2 ต่อ 2แบบนี้หรอกอย่าทำเป็นใส่ซื่อไปหน่อยเลย เมฆาส่ายหน้า เขาเดินเลี่ยงจากโต๊ะอาหารไปยังบันไดที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าวนภากาศไม่เคยคิดมาก่อนว่าในสายตาของเมฆามองเธอเป็นอย่างนั้นจริงๆเธอกระวีกระวาดไปคว้าแขนเขาเอาไว้ อย่างไรเธอก็จะหาทางพิสูจน์ความจริงให้เมฆาได้เห็น พี่เมฆก็รู้ว่าฟ้าไม่ใช่ผู้หญิงอย่างนั้น พี่เมฆพี่ชายที่แสนดีคนเดิมของฟ้าหายไปอยู่ที่ไหนกันคะ หยุดบีบน้ำตาสักทีได้ไหมน่ารำคาญ ความรู้สึกดีๆที่ฉันมีต่อเธอมันจบลงไปแล้วตั้งแต่วันที่น้องชายฉันต้องฆ่าตัวตายแล้วนภากาศ ฉันเกลียดเธอได้ยินไหม เขาตะคอกเสียงดังพลางแกะมือเธอออกจากการเกาะกลุ่ม ถ้าพี่เมฆกำลังหมายถึงคุณหมอกฟ้าสาบานได้ว่าฟ้าไม่เคยรู้จักกับคุณหมอกมาก่อน พี่เมฆจะให้ฟ้าไปสาบานที่ไหนก็ได้ค่ะแต่ขอร้องอย่าเกลียดฟ้าเลยนะคะพี่เมฆ ฟ้าไม่เหลือใครอีกแล้วนอกจากพี่เมฆกับคุณพ่อเธอกอดท่อนแขนเขาเอาไว้อย่างออดอ้อน ปล่อยฉันนภากาศเขาหายใจสะดุด ได้โปรดเถอะค่ะพี่เมฆเชื่อคำพูดของฟ้าเถอะนะคะ เชื่อคำพูดของน้องสาวคนนี้สักครั้งเถอะนะคะ เธอสะอึกสะอื้น ฉันไม่ใช่พี่ชายเธอนภากาศเขาแกะตัวเธอออกห่างก่อนที่นภากาศจะโผล่เข้ามาสวมกอดเขา เมฆากลืนน้ำลายอึกใหญ่ลงคออย่างยากลำบาก อย่าทำแบบนี้กับฟ้าเลยนะคะพี่เมฆฟ้ารักพี่เมฆนะคะ กลับมาเป็นพี่เมฆคนเดิมของฟ้าเถอะนะคะฟ้าขอร้อง คำพูดของเธอไม่ได้ทำให้หัวใจของเขาพองโตแต่กลับเจ็บปวดเขาอยากให้เธอเกลียดเขาพอๆกับที่เขาพยายามจะเกลียดเธอ เมฆาดันตัวเธอออกห่างมือยึดต้นแขนทั้งสองของเธอเพื่อเผชิญหน้า แต่ฉันเกลียดเธอเขาย้ำอีกครั้งเธอส่ายหน้า ฟ้าขอร้องค่ะพี่เมฆ แบบนี้ใช่ไหมที่เธอต้องการนภากาศก็ได้ฉันจะพิสูจน์ให้เธอได้เห็นเองว่า แบบของคนที่เกลียดกันมันเร่าร้อนกว่าคนรักกันยังไง เมฆาโน้มใบหน้าเข้าใกล้ จรดริมฝีปากลงบนเลียวปากคู่เล็กที่เผยออกด้วยความตกใจนภากาศเบิกตากว้างเธอเริ่มดิ้นคลุกคลักขณะที่เมฆากอดรัดเธอแนบแน่นเข้าหา เขาดูดกลืนน้ำเสียงอูอีของเธอลงไปด้วยสัมผัสอันช่ำชอง คงเชื่อสนิทใจว่าท่าทางตื่นกลัวของเธอเป็นเพราะความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่ใช่การเสแสร้งแต่ผู้หญิงคนนี้ก็เล่นละครตบตาได้เก่งเหลือเกินเธอไม่ยอมจูบตอบเขาทั้งที่ตะโกนบอกรักเขาอยู่เปล่าๆหยาดน้ำตาของเธอหลั่งรินลงมาจากดวงตาที่ปิดสนิท เปียกชื้นไปยังใบหน้าของเขารสชาติของน้ำตาดึงสติของเมฆาให้สงบลงด้วยความเจ็บปวด แบบของคนเกลียดกันอย่างนั้นเหรอเขาค่อนขอดตนเองที่คิดตรงกันข้ามหัวใจของเขาไม่เคยซึมซับสัมผัสของเธอมากมายขนาดนี้ นภากาศทิ้งมือที่ไหลเรี่ยวแรงลงข้างลำตัวอย่างยอมจำนน ไม่มีประโยชน์สำหรับการต่อต้านร่างกายของเธอแทบทรุดลงบนพื้นหัวใจของเธอแหลกสลายเป็นเสี่ยงๆด้วยฝีมือของผู้ชายที่เธอมั่นใจมาตลอดว่า เขาจะไม่มีวันทำร้ายเธอได้ต่อให้มีโอกาสเมฆาก็จะเป็นคนสุดท้ายบนโลกใบนี้ที่จะเลือกทำร้ายเธอ แต่ตอนนี้เธอเริ่มไม่มั่นใจเสียแล้ว เมฆาถอดถอนจุมพิตออกจากริมฝีปากเธอด้วยความยากลำบากนภากาศตัวสั่นและเกร็งไปหมดเธอสะอึกสะอื้นทรุดตัวลงบนพื้นเมื่อเขาปล่อยมือจากเธอ ฟ้า เขาหยุดหายใจด้วยความสำนึกผิด ละลาละลังที่จะย่อลงไปคว้าเธอมาสวมกอดเพื่อปลอบโยน แต่สมองก็สับสนเกินกว่าจะทำอย่างนั้นได้ หยุดร้องไห้สักทีได้ไหม โถ่เว้ย เมคาปัดจานชามที่วางอยู่บนโต๊ะอาหารลงพื้นอย่างไม่สบอารมณ์ ก่อนที่เขาจะเดินหันหลังให้เธอขึ้นไปบนชั้นสอง คาดว่าอีกไม่นานเขาคงได้เป็นบ้าเสียสติ หากยังต้องทนอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ต่อไป นภากาศหดคอหนีจากความหวาดกลัวตรงหน้า เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง หลังเสียงตกกระทบของจานชามเซรามิกบนโต๊ะอาหาร ดิ่งลงสู่พื้นไม้เงียบสงบลง เธอยกมือแตะริมฝีปากตนเองเบาๆ เมคาไม่ได้อยู่บริเวณนี้แล้ว แต่ร่องรอยที่เขาได้สร้างเอาไว้บนริมฝีปากของเธอ ยังคงระบมอยู่ หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความรู้สึกปั่นป่วนที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ส่วนดวงตาก็เป็นอวัยวะที่ไม่สามารถสั่งให้หยุดผลิตน้ำตาได้เลย สมองของเธอเหมือนโดนไฟฟ้าช็อต ไม่รู้ว่าจะกลับมาทำงานตามปกติได้อีกเมื่อไหร่ ตอนนี้สภาพร่างกายของเธอเข้าขั้นแหลกสลายแล้ว พี่เมฆใจร้าย ฟ้าเกลียดพี่เมฆ เธออดไม่ได้ที่จะต่อว่าเขา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ยินก็ตาม นภากาศพยุงตัวเองลุกขึ้นจากพื้น โอ๊ย เธอชักมือที่ถูกเศษแก้วชิ้นใหญ่ปักก่อนจะดึงออก แต่นภากาศไม่ยี่ระ เพราะคงไม่มีอะไรเจ็บช้ำได้มากกว่าหัวใจของเธออีกแล้ว นภากาศสะบัดความอ่อนแอที่เกาะกลุ่ม ก้าวเดินไปยังห้องนั่งเล่น มีภาพถ่ายของเมคาและเมคิน สมัยย่างเข้าสู่วัยรุ่น ตั้งอยู่ในกรอบรูปข้างโทรทัศน์ เธออยู่ตรงหน้าภาพถ่าย จดจ้องรอยยิ้มของทั้งสองด้วยความคลุมเครือที่ประทุขึ้นมาในใจ นี่มันเรื่องอะไรกันคะคุณหมอ คุณช่วยบอกให้ฟ้ารู้หน่อยได้ไหม ทำไมพี่เมฆคนดีของฟ้าถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปคะ ฟ้าสับสนไปหมดแล้วนะคะคุณหมอก ถ้าคุณได้ยิน ถ้าคุณบังเอิญอยู่ใกล้ๆแถวนี้ ช่วยอธิบายให้ฟ้าเข้าใจทีเถอะค่ะ ฟ้าไปทำอะไรให้คุณนักหนาคะ เธอปล่อยให้หยาดน้ำตาไหลมารวมกันบริเวณสันกราม หยดลงอยู่ช่วงอกโดยไม่คิดปาดออก เธอจะยินดีมากหากดวงวิญญาณของเมคินปรากฏขึ้นตรงหน้า อธิบายในสิ่งที่ทุกคนปิดบังจากเธอให้กระจ่างเสียที เมคาปิดประตูห้องกระแทกเสียงดัง คว้าโทรศัพท์มือถือและปืนพก วางลงบนเตียงนอน ก่อนจะเดินดุ่มตรงไปเข้าห้องน้ำ เปิดฝักบัวให้สายน้ำเย็นเฉียบ ไหลผ่านทุกส่วนของร่างกาย เพื่อดับเปลวเพลิงที่กำลังแผดเผาจิตวิญญาณของเขาลง พี่ไม่ได้ตั้งใจ พี่ขอโทษฟ้า พี่ขอโทษ เขาชกกำปั้นเข้ากับกำแพง ก่อนจะทรุดตัวลงนั่งกอดเข่าราวหมดอาลัยตายอยาก ปล่อยให้สายน้ำจากฝักบัวกลบเกลื่อนหยาดน้ำตาของลูกผู้ชาย และปัดไล่ความอ่อนแอไปจากหัวใจ เมคาหลับตาลงภาพวินาทีแรกที่เขาได้พบกับเธอย้อนเข้ามาในห้วงความคิดเขาจำความรู้สึกทุกอย่างได้ชัดเจนเธอเหมือนนางฟ้าที่ถูกส่งลงมาเพื่อให้เขาได้ปกป้องดูแลแต่นี่มันอะไรกันเขาทำอะไรลงไป เขาไม่อาจสาบานได้ว่าจูบที่เกิดขึ้นเป็นเพราะต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้เมคินไม่ใช่เพราะความปรารถนามากล้นที่มีต่อเธอนภากาศเลวที่ใช้ความรักฆ่าน้องชายเขา เขาก็คงจะเป็นคนที่เลวกว่าอีกหลายพันเท่าที่ยังรักผู้หญิงที่ฆ่าน้องชายตัวเองได้ลงคอ ฉันขอโทษหมอกฉันเห็นแก่ตัวเกินกว่าจะเป็นพี่ชายและผู้ชายที่ดีของใคร เมคาพลิกตัวอยู่บนเตียงนอนท่ามกลางความมืดมิดหลายต่อหลายตลบเขาตัดสินใจลุกขึ้นเดินวนไปรอบๆห้องจากนั้นก็กลับทิ้งตัวลงบนที่นอนทำอย่างนี้สลับกันอยู่เป็นชั่วโมงแต่ก็ไม่ได้ทำให้เขาสลัดความกังวลออกไปได้ เขาคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นดูนาฬิกาให้ตายเถอะนี่เพิ่งตีหนึ่งเท่านั้น ความฝันที่อยากจะให้ดวงอาทิตย์ขึ้นเฉิดฉายอยู่เหนือฟากฟ้ายังคงอีกไกลแสนไกล เขาตัดสินใจยุติทุกอย่างลงด้วยการลงไปข้างล่างดูให้เห็นกับตาว่านภากาศขึ้นห้องนอนหลับไหลไปแล้ว เมคาก้าวเท้าอย่างเงียบเชียบ หยุดการเคลื่อนไหวลงบริเวณหัวกระได พลางกวาดสายตามองดูสภาพเละเทะบนพื้นที่เกิดจากฝีมือเขา นึกค่อนขอนนภากาศไม่หายเธอคงทะนงในความเป็นคุณหนูจนไม่ยอมที่จะเก็บกวาดบ้านให้กลับคืนสู่สภาพเดิมก่อนที่หยดเลือดเป็นทางบนพื้นจะทำให้เขาเปลี่ยนความคิดใหม่ในทันที เลือด หัวใจของเมคาหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มภาวนาขออย่าให้นภากาศคิดสั้นและฆ่าเขาให้ตายทั้งเป็นด้วยการจากไป เขากระวีกระวาดเดินตามหยดเลือดที่นำไปสู่ห้องนั่งเล่น อย่าเป็นอะไรนะฟ้าพี่ไม่ได้ตั้งใจพี่ขอโทษ เขาหยุดนิ่งอยู่บริเวณห้องนั่งเล่นดวงตามองหญิงสาวที่นั่งฟุบหน้ากับโซฟาอยู่บนพื้นมือของเธอเปื้อนเลือดวางอยู่บนกรอบรูปของเขาและเมคินเขาพ่นลมหายใจออกมาด้วยความโล่งอก เมื่อได้ยินเสียงลมหายใจโรยรินราวเหนื่อยล้าของเธอ เมคาเดินตรงไปหยิบกรอบรูปจากมือเธอไปตั้งวางไว้ที่เดิมเขากลับมาอีกครั้งพร้อมอุปกรณ์ปฐมพยาบาล เขาใช้ปลายนิ้วเกลี่ยคราบน้ำตาบนใบหน้าเธอ ไม่สามารถปฏิเสธและยอมรับความจริงเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อเธอได้ นภากาศทำเสียงอู้อี้ส่งสัญญาณว่าเธอเริ่มรู้สึกตัวตื่นจากนิทรา เมคาจับมือซ้ายของเธอขึ้นมาสำรวจบาดแผล โชคดีที่แผลไม่ลึกมาก ไม่อย่างนั้นเขาคงต้องปลุกเธอไปเย็บแผลที่โรงพยาบาล ซึ่งแน่นอนว่าเขาไม่อยากทำให้เธอเจ็บปวดมากไปกว่านี้ เขาคงทนเห็นหยาดน้ำตาของเธอมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว เมคาจับมือเธอค้างไว้ เช็ดแผลกับน้ำเกลือไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ยังไม่อยากเช็ดกับน้ำยาฆ่าเชื้อให้เธอต้องเจ็บแสบ อีกทั้งไม่ต้องการปลุกเธอขึ้นจากการพักผ่อน จึงเลือกคอยจนกว่าเธอจะตื่นขึ้นมาเอง พี่เมฆ นภาการงึมงำ เธอลืมตาตื่นขึ้น ยังคงแยกระหว่างความจริงกับความฝันไม่ออก ตื่นแล้วเหรอฟ้า เมคากระซิบถาม ไม่เพียงแค่เธอเท่านั้นที่ลืมตัว เขาเองก็ลืมตัวเช่นกัน นภากาศสะบัดใบหน้าให้ตื่นสนิท เธอผละเมคาออกห่าง เมื่อมั่นใจว่าไม่ใช่ความฝัน จุมพิตของเขายังสร้างความหวาดผวาให้เธอไม่หาย ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่พี่เมฆที่เธอเคยรู้จักอีกต่อไป ปล่อยฟ้า ออกไป เมคาคว้ามือเธอมาจับอีกครั้ง เจ็บหรือเปล่า เรื่องที่เกิดขึ้น พี่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ นภากาศใช้มืออีกข้างแกะมือเขาออกจากข้อแขนเธอ แต่ไม่สำเร็จ เธอจึงขยับตัวถอยหนีไปแทน สมองตื่นตัวสับสนวุ่นวายไปหมด ไม่ว่าเมคาจะตั้งใจหรือไม่ เขาก็ได้ทำร้ายจิตใจของเธอไปแล้วด้วยแรงอารมณ์ จะขยับหนีอีกทำไม แค่จะทำแผลให้เฉยๆ เขาปล่อยแขนเธอหันไปหมุนฝาน้ำยาฆ่าเชื้อ ฟ้าไม่ทำ อย่ามายุ่งกับฟ้า เธอส่ายหน้า ฉันคงไม่ปล่อยให้แผลเธอติดเชื้อตายในบ้านของฉันหรอก มานั่งตรงนี้นภากาศ เขามองเธอกระทดตัวถอยหนีไปเรื่อยๆ พูดดีๆไม่รู้เรื่องใช่ไหม เขาเอื้อมตัว คว้าแขนเธอมาอีกครั้ง นภากาศใช้มืออีกข้างจิกแขนเขาเพื่อให้ตนเองเป็นอิสระ แต่เขาไม่สน เรี่ยวแรงเท่ามดของเธอทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้ว เขาวางสำลีชุบน้ำยาฆ่าเชื้อลงบนบาดแผล นภากาศร้องไห้เสียงสะอื้นด้วยความปวดแสบ โอ๊ย เขาทำมือต่อท่าทางที่แสดงออกเกินจริงของเธอ ควานหาอุปกรณ์ทำแผลอื่นๆมาจนครบ ก่อนจะพันผ้าก๊อซรอบๆมือให้เธอ ถ้าอยู่ดีๆตั้งแต่แรกก็ไม่เจ็บหรอกนะ ทานยาแก้ปวดแล้วขึ้นไปพักผ่อนบนห้องได้แล้ว เขาวางยาแก้ปวด2 เม็ดลงบนมือเธอ ฟ้าไม่ทาน เธอปฏิเสธ เธอก็รู้ใช่ไหม ถ้าฉันโมโหแล้วจะเกิดอะไรขึ้น กินเข้าไปซะ ก่อนที่ฉันจะจับกรอกเข้าไป เขาส่ายหน้ากับท่าทางหวาดผวาตลอดเวลาของเธอ อย่ากลัวจนยาติดคอล่ะ เพราะฉันคงไม่เห็นใจเธอมากไปกว่านี้ นภากาศรับไปถึงอย่างจำนน เธอทานยาที่เขาให้ พลางดื่มน้ำตามพรวดๆจนสำลัก เธอไม่ได้ต้องการเรียกร้องความสนใจ หรือขอให้เขาเห็นใจ แต่เมคาก็หยุดชะงัก มองกลับมาที่เธออีกครั้ง เดินขึ้นไปข้างบนไหวหรือเปล่า เธอไม่ตอบ เขาจึงต้องถามซ้ำอีกครั้ง ฉันถามว่าเดินขึ้นไปข้างบนไหวหรือเปล่า ไหวค่ะ ฟ้าเดินไหวนภากาศพยุงตัวเองลุกขึ้น เมคาทำท่าจะเข้ามาช่วยเธอ แต่ก็ถูกปฏิเสธ เขายักไหล่ ขยับห่างออกไปเล็กน้อย ยังไม่ไว้ใจเธอเสียทีเดียว นภากาศยืนนิ่ง ความอ่อนล้าถาโถมเข้ามาใส่ตัวเธอ จนภาพเบื้องหน้าดับวูบไปหมด เธอคงล้มลงจนได้รับบาดเจ็บ หากเมคาไม่เข้ามาประคองร่างเธอเอาไว้ ทีหลังไม่ไหวก็บอกว่าไม่ไหวสิ เมคาช้อนนภากาศขึ้นแนบอก เธอลืมตามองเขาก่อนจะหลับตาสนิทลง ใบหูแนบชิดอยู่บนหน้าอกข้างซ้ายของเมคา ฟังเสียงหัวใจเต้นเล้ารัวของเขาอย่างสงสัย เกิดอะไรขึ้นภายในหัวใจที่สงบสุขของเขาอย่างนั้นหรือ คำถามนั้นย้อนกลับมาที่เธอ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับหัวใจของเธอในขณะที่อยู่ในอ้อมแขนของเขากัน หัวใจของเธอเต้นอย่างสม่ำเสมอ ซึมซับไออุ่นของเมคาลึกเข้ามาเยียวยาบาดแผลต่างๆ มีแสงแห่งความหวังกระพริบให้สัญญาณว่า เขาคนเดิมยังอยู่กับเธอตลอดเวลา เมคาเดินตรงขึ้นไปบนชั้นสอง ไม่มีประโยคสนทนาใดๆระหว่างทางจากเขาและเธอ เขาวางตัวเธอลงบนเตียง ใช้ฝ่ามือวัดอุณหภูมิร่างกายบริเวณหน้าผากเธอ ตัวก็ไม่ร้อน นอนสักพัก เดี๋ยวตื่นพรุ่งนี้เช้าก็ดีขึ้นเองแหละ เขาดึงผ้าห่มคลุมกายให้เธอ เดินตรงไปที่สวิตช์ไฟ พลางกดปิด ก้าวเดินต่อไปยังประตู แต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อน้ำเสียงหวานดังขึ้น ขอบคุณนะคะพี่เมฆ ขอบคุณที่ทำให้ฟ้ามั่นใจว่า พี่เมฆคนเดิมยังอยู่กับฟ้าไม่ได้จากไปไหน กว่า2 นาทีที่เมคาจะดึงตัวเองเดินออกไปจากห้องของเธอได้ คำพูดของเธอส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงกับหัวใจของเขา คงเป็นเพราะความใจอ่อนมากเกินไป ถึงได้ปล่อยให้ทุกการกระทำย้อนกลับมาเป็นฝ่ายทำร้ายตัวเขาเองอย่างนี้ เมคาเลือกที่จะกลับลงไปข้างล่างอีกครั้ง ทำความสะอาดพื้น รวมถึงล้างจานชามทั้งหมดที่วางอยู่ในอ่าง ก่อนที่เขาจะคว้ากระป๋องน้ำอัดลมจากตู้เย็น ตรงไปนั่งสงบสติอารมณ์อยู่ภายในห้องนั่งเล่น ลืมเรื่องกลับขึ้นไปนอนบนห้องได้เลย ภาพของเธอคงก่อกวนเขาอย่างนี้ไปจนกว่าจะรุ่งเช้า และไม่รู้ว่าต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน จบตอนที่ 9